สวัสดีค่ะ ทุกๆคนค่ะมาพบกับช่อง Mr. Mrs. moo Style นะคะ อาจจะเสียงดังนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอยู่ติดกับถนนนะคะมื้อนี้ค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศนะคะมีแดดแล้วเด้อค่ะ ทุกคนค่ะมื้อวานก็มีแดดนะคะ มื้อนี้ก็มีแดดสักเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะฟ้าก็จะเริ่มครึ้มอีกแล้วนะคะนู่นนะคะเมฆกำลังเข้ามานะคะ แต่ว่ามื้อนี้นะคะเขาบอกว่าฝนจะตกนะคะ ช่วงประมาณ6โมงเย็นนะคะ แต่ทำไมเมฆมันมาเร็วจังเลยนะคะ แต่ออมสินคิดว่าเมื่อวานมันอากาศมันดีกว่ามื้อนี้เนาะ อากาศมันจะปลอดโปร่งกว่ามื้อนี้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 8 องศานะคะ ทุกคนค่ะ โอ้บ่แม่น8องศาอยู่ที่ 7 องศานะคะมื้อนี้ต่ำสุดอยู่ที่ 6 องศาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ถึง 3 องศาซ้ำมื้อวานเนาะ แต่ว่าบรรยากาศจะครึ้มกว่ามื้อวานนะพ่อพี่น้องนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ออมสินอยู่เมืองดันดีประเทศสกอตแลนด์ค่ะ ไม่ชมบรรยากาศแบบชิวๆค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ พอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า